สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ <coughs> มาอีกแล้วนะฮะ นี่นะฮะ โน้ตบุ๊กราคาถูกนะฮะ วันนี้ได้เจอตัวอีกแล้ว มีถ่านหมดยังลุงมีอีกไหม
ของยังไม่เข้าเลยครับ
ผมจะมาเอาถ่าน
หมดครับ
หมดเลย
ครับ
คราวก่อนเอาแม็กเซลไปหลายแผงเลย
ครับผม
โอ้นี่มีของใหม่เข้ามาอีกแล้ว
ครับ
คราวที่แล้วมีคนมาเอาไปยังเนี่ย 1,500อะไรพวกนั้นอ่ะ
ครับผมมาอยู่ครับ
เอาไปหมดแล้ว
ครับ
อันนี้คือของใหม่ละ
เพิ่งมาวันนี้ครับยังไม่ได้
เหรอ คราวที่แล้วมีซัมซุงใช่ไหม ซัมซุงเท่าไหร่เอง 1,500มั้ง
ประมาณ1,500 1,900
เออ อันนี้ของใหม่เอ้ย อันนี้ไม่ใช่มาใหม่ใช่ไหม
มาใหม่ครับมาใหม่ล็อตใหม่
รถใหม่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยลุงพวกเนี้ย
ตัวนั้นอยู่3,000 i3 ตัวนี้2,900
อันนี้2,900อันนี้
ตัวนั้น3,000
3,000แล้วเนี่ย
2,900
2,900นี่ สเปคดีไหมเนี่ย ใช้งาน
ก็ basic ครับ
ฮะ
ทั่วไปกลางๆครับ basic
กลางๆไอ้ยัง3,000นี่สเปคอะไร
i3 ครับ
i3 แล้วฮาร์ดดิสก์แรมอะไรมันเท่าไหร่อ่ะ
แรม4ครับ
แรม 4ฮาร์ดดิสก์500กิก
ฮาร์ดดิสก์500 ใช่
i3 แล้วนี้เหมือนกันป่ะ
ไม่ครับ ตัวนี้เป็น Pentium ครับ
Pentium
ครับ
Pentium ก็รุ่นเก่าหน่อย
ต่ำจาก i3 ลงมาครับ
อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้อยู่2,900
อ๋อตัวนี้ถูกกว่า อันนี้เท่าไหร่นะ3,000
3,000ครับ จริงๆตัวนั้นมัน3,500แต่ว่าล็อตนี้มันได้มา3,000
ต่างกัน100เดียวนะ
ใช่ครับ
i3 เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนั้นอยู่2,900
เป็นสเปคอะไรอ่ะ
สเปคเป็น AMD ตัว E ครับ ตัวประหยัดพลังงาน
อ๋อแล้วพวกฮาร์ดดิสก์พวกอะไรมันเท่าไหร่เนี่ย
ก็แรม4ฮาร์ดดิสก์500เหมือนกัน
แรม4ฮาร์ดดิสก์500ก็ทำงานได้แล้วเนาะ
ครับ ล็อตนี้มันได้มา
อยู่ที่เดิมนะฮะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ อยู่ที่เดิมเลยเนาะ แต่ว่าเปิดเย็นๆใช่ป่ะ
เปิดประมาณเที่ยงครับ
เที่ยงเปิดแล้วเหรอ
เที่ยงเป็นต้นไปครับ
เหรอ
ครับผมเที่ยง
ถ้าเครื่องเสียมาซ่อมอะไรเงี้ย
ครับดูแล
ดูแลให้มาอันนี้ให้ใช่ป่ะ ฮะคือถ้าเกิดเครื่องมีปัญหามาให้ดูได้เครื่องโน้ตบุ๊กนะ
ได้ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดซื้อจากลุงนี้รับประกันมาเนี่ย
ประกันครับ
ประกันด้วย อ๋อ
มีประกันให้ทุกเครื่อง
ฮะ แล้วไอ้พวกนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ของเพิ่งเข้ามาครับยังไม่ได้ทำการตรวจ
อ๋อลุงจะมาตรวจก่อน
ใช่ครับต้องตรวจเช็คเครื่องครับ
อุ้ยนู่นหลายเครื่องเลยนะตรงนู้นเข้ามาน่ะ
ใช่ครับอันนี้เพิ่งมาวันนี้เลย
หมายถึงมาปุ๊บลุงก็จะเอามา
ตรวจเช็คครับเช็คเครื่องครับ
ตรวจเช็คก่อน ว่าใช้ได้ไหมฮาร์ดดิสก์เป็นยังไงยังไงลองเอามา
ครับผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าใช่ครับ
format เอามาอะไรดู
ใช่ครับ
แสดงว่ายังมีของเยอะเลย
ครับผม
แล้วเนี่ยไอ้เครื่องพวกเนี้ยจะราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดตรวจแล้วเนี่ย
ตรวจแล้วก็อยู่ประมาณ2,000นี่แหละครับ2,000เศษๆต้นๆครับ
2,000 เศษๆต้นๆมีเหรอ
ครับผม
2,000 เดี๋ยวนี้
ครับผมก็มี1,900ก็มีครับถ้าตรงนั้นมีตัว1,900
1,900เช็คยังอ่ะยัง
ยังครับ
อันเนี้ยเป็นกองๆเลยเนาะ
ครับผม
พวกนี้นี่อันนี้เครื่องของลุงป่ะ
อันนี้เครื่องใช้เองครับอันนี้ใช้เอง
อ๋อ คืออย่างเงี้ยตอนตรวจแล้วเนี่ยทำอย่างนี้ได้เลยดู YouTube เลยได้เลยอย่างนี้เลยไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่
ได้ครับ
basic คือใช้ทำงานได้ดู YouTube ได้
ครับ ใช่ครับ ครับผมทำงานได้ทั่วไปพวกมันแต่มันจะไม่ได้แรงมากถึงขนาดต้องเล่นเกมได้
โอ้อันนี้ Acer โอ้อย่าง ขนาดเล่นเกมแรงๆตัดต่อ Free Fire อะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะ
ครับ ใช่ครับใช่
แต่ว่าถ้าเอาไปให้เรียนออนไลน์นี่สบาย
ครับผมครับ
ลงพวกซูมพวกอะไรเรียนให้เด็กเรียนออนไลน์กันเนี่ย
ครับผม
ได้ใช่ป่ะ เขาไปลงออฟฟิศทำงานได้เลย
ครับผมครับ
ใช่ไหมลุง
ได้ครับ
โอ้แต่เสียดายถ่านเนาะอยากได้ถ่านตั้งใจมาเอาถ่านสัก
หมดครับ
3-4 แผงเนี่ย
หมดครับของยังไม่เข้าเลย
เหรอเอาไปใช้กับ จักรยานเนี่ย
ครับผม
อะแดปเตอร์ลุงก็มีนะ คราวที่แล้วผมมาเอาอะแดปเตอร์ตรงนู้นนะเอาไปเปลี่ยนหัวใช้ได้นะ
ครับผม
ก็คือว่าหัวมันไม่มีอะนะแต่ว่า หัวเนี่ยมันไม่มีแต่แล้วเราไปตัดต่อเอาของเก่าตัดแล้วก็ต่อแล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ ใช้ได้เหมือนกันเนาะ
ครับผมได้
เนี่ยแต่มีหลายรุ่นนะ แล้วอะแดปเตอร์พวกนี้มันประมาณเท่าไหร่ลุง
มันแล้วแต่งานครับมันจะมีงานแท้กับงานเทียม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วงานแท้อะไรเงี้ย
งานแท้อยู่250 บาท
350 บาท
ไป290ครับ
290เนี่ย
ครับงานเทียมอยู่250
งานเทียม250อันนี้คือพวกนี้งานแท้งานเทียมไม่รู้
ปนกันครับ
ปนกันนะ เนี่ยอะไรก็มีนะคีย์บอร์ดโอ้ ไอพวกนี้ของใหม่ใช่ไหมคีย์บอร์ด
ใช่ครับของใหม่ครับ ไว้ service ลูกค้าเวลาเครื่องลูกค้ามีปัญหา
ลุงมีแรมขายด้วยนี่
ครับ
ถือมาให้ลุงใส่ให้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แรมโน้ตบุ๊กนะเนี่ย ฮาร์ดดิสก์ก็มี ว้าวอุปกรณ์เพียบเลย ตรงนี้เขาเรียกว่าล็อกอะไรอ่ะลุง
ดีครับ
ฮะ
โซนดีครับ
ถ้าใครที่มาตลาดแล้วเดินเข้ามาไม่รู้ว่าล็อกไหนเขาไปถามเจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าล็อกอะไรเดียว
มันจะมีตัวเลขอยู่ข้างหน้าครับโซนดีอะครับ
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่ครับ
D161 เนี่ยนะโอ้นี่ จะได้รู้สักที D161 เนาะ บางคนเดินมาถึงตลาดไม่รู้ไงไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าตลาดมันใหญ่
ใช่ครับมันจะมีตัวเลขอยู่หน้าล็อกเลยครับ
นี่เนาะ เพราะนั้น
โซน D โซน E โซน A A B C ไล่มาเรื่อยๆ
อ่าฮะเผื่อเขาถามเจ้าหน้าที่ไง D161 อะไรเงี้ยเนี่ยนะฮะ D161 นะ นี่ D161 นะฮะ ก็คือว่า มาถึงตลาดจอดรถแล้วถามเจ้าหน้าที่เอาแล้วกันเนาะ D161 อยู่ตลอดเลยนะ ฮะแต่ไม่ต้องขอเบอร์โทรนะฮะเพราะไม่สะดวกนะ ติดต่อยากนะ มีคนขอเบอร์โทรหลายคนนะฮะแต่ว่าไม่สะดวกนะฮะมาดูเองมาลองดูเองนะฮะ โน้ตบุ๊กราคาถูกนะฮะตลาดปัฐวิกรณ์ แต่ลุงแกนั่งทำอยู่นะฮะ เดินเล่นนะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงทางเดินตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงปั๊มเอสเนี่ย ดูตรงนี้นะฮะ แกนั่งอยู่เงี้ยนะฮะ